สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอร์เวเล่คลิปนี้แอดมินก็มีโมเมนต์หรือว่าจะเป็นเรื่องราวของสาวไทยกับการไปลุเล่นลีกต่างประเทศ มาฝากแฟนๆทุกคนกันอีกเช่นเคยครับ ซึ่งคลิปนี้มากันที่น้องเล็กทีมชาติไทยของเราอีกหนึ่งคนก็คือยูฟ่าดอนพอนั่นเอง ที่แน่นอนนะครับว่าถือว่าเป็นโอกาสดีของเธอสุดๆเลยครับ ที่มีโอกาสไปโชว์ฝีไม้ลายมือที่ลีกญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกในชีวิตของเธอ แล้วตอนนี้ก็สามารถทำแต้มได้เป็นกอบเป็นกำ มีส่วนช่วยในการทำแต้มให้กับทีมได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ ซึ่งคลิปนี้แอดมินจะมาพูดถึงความปังของยูฟ่าตั้งแต่เปิดลีกมาจนถึงในขณะนี้ยูฟ่าทำแต้มให้กับทีมอารันมาเล่ไปแล้วกว่า 161 แต้ม ซึ่งถือว่าเป็นการทำแต้มที่เยอะมากๆเลยครับ นี่แหละครับถือว่าเป็นความยอดเยี่ยม skill ต่างๆ ที่ยอดเยี่ยมจริง ๆ ของน้องยูฟ่าของเราที่ต้องชื่นชมเลยครับ แล้วสิ่งหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของน้องยูฟ่าถือว่าเป็นสาวไทยที่สุดยอดมากๆ เป็นน้องเล็กแล้วก็นำวัฒนธรรมที่คนไทยของเราใช้กัน โดยเฉพาะในเรื่องของการไหว้ไปใช้ที่ลีกญี่ปุ่นด้วยครับ ดูจากภาพได้เลยก่อนที่ยูฟ่าจะมีการรับบอลเมื่อคนส่งบอลส่งบอลมาให้เธอ เธอก็จะมีการไหว้ก่อนครับ แบบนี้เลยตามภาพเลย ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆครับของน้องเล็กทีมชาติไทยของเราที่ตอนนี้ก็คงจะสร้างความประทับใจให้กับทีมอารันมาเล่แน่นอน เพราะว่าเป็นการเล่นครั้งแรก แล้วก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแบบนี้นั่นเองครับ